สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดกำลังรีวิวนะครับ ผาน ขุดมันรถไถเล็ก ใช้กับรถ 30-50 แรงนะครับ แล้วก็ผานขุดมัน รถไถใหญ่ใช้กับรถ 60 แรงขึ้นไปนะครับ 60 ถึง 100 แรง 120 แรง แล้วก็ ผานยกลงมันนะครับ ถังปุ๋ยรุ่นใหม่นะครับ พร้อมถังปุ๋ยใช้กับรถ 30-50 แรงใบ 22 นิ้ว แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาผาน ยกลงมันนะครับใบ 24 นิ้ว บัวใหญ่ลูกปืนใหญ่พร้อมกระท้ายพร้อมล้อจักรนะครับ คานก็ 170 เซนสำหรับรถ 45 แรง 47 แรง 50 แรงนะครับ วันนี้เราจะทำรีวิวพร้อมๆกันนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ ขออนุญาตแนะนำอธิบายนะครับผานขุดมันของบริษัทพรเจริญช่างคิดรถไถเล็กรถไถใหญ่นะครับ ผานขุดมันอันนี้เราขายมานานแล้วครับไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ แบบอันนี้เป็นแบบอาจารย์อนุชิตนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่ออกแบบดีมากนะครับวิเคราะห์วิจัยไม่ต่ำกว่า 3 ปี 4 ปี ออกแบบเสร็จปุ๊บไปเทสจริงนะครับอยู่หน้างานดินทรายดินเหนียวดินร่วนดินแข็งเป้าหมายที่อาจารย์ตั้งไว้หัว เวลาเราขุดแล้วครับหัวมันไม่ให้เกินหักมากกว่าร้อยละ 3 กิโลนะครับ อันนี้เป็น เป้าหมายนะครับเราก็โจทย์ที่ตั้งไว้ หลังจากนั้นผลิตเสร็จแล้วไปเทสนะครับ แล้วก็ ถ้าหัวมันนะครับ หักมากกว่า 3% ก็ต้องมาออกแบบใหม่ครับคิดใหม่ ทีนี้แบบอันนี้นะครับผ่านมาเทสมาหมดแล้วครับดินเหนียวดินทรายดินร่วน นะครับหัวหักยังไงก็ไม่เกินร้อยละ 3% นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่ง เวลาเราขุดแล้วครับไม่ต้องมีคนเดินตามเก็บนะครับอันนี้ออกแบบมา มันออกพลิกออกมาเราก็วางบนลงไม่ได้ออกหลุดซ้ายหลุดขวาเพราะว่าถ้าเครื่องขุดมันทั่วไปมันจะหลุดซ้ายหลุดขวานะครับ เราก็ต้องมีการขุดกับคนเก็บต้องทำพร้อมกันอันนี้ขุดแล้ว ก็ขุดคนเดียวก็ได้นะครับเจ้าของแปลงตื่นเช้าตี 5 6 โมงเช้าเราก็ขุดไว้เราก็ทิ้งไว้เราก็ เพราะว่ารถเนี่ยเวลาขากลับเนี่ยมันก็ไม่ได้เหยียบหัวอยู่แล้วครับเราก็เวลาคนมาเก็บก็เก็บที่เดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบกับผานขุดมันทั่วไปนะครับหัวหัก เครื่องขุดมันทั่วไปเราใช้แรงงานคนหรือใช้เครื่องขุดมันทั่วไป หัวหักไม่ต่ำกว่าร้อยละ 25 กิโลนะครับ ทีนี้ ผานขุดมันของพรเจริญช่างคิดนะครับ ช่วยได้นะครับ เพิ่มผลผลิต แล้วก็ลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตหัวหักที่หลุดแล้ว ถ้าเก็บไม่ได้ก็เสียดายเนาะเสียดายตังค์เสียดายผลผลิตที่เราทำมาสุดท้ายเก็บไม่ได้ ก็เป็นอยู่ในดินนะครับ ทีนี้เครื่องขุดมันนะครับ เวลาลูกค้าเลือกก็ ลอง ถามนะครับ ลองหาข้อมูลนะครับ เราก็ถามลึกๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวใกล้ๆนะครับ เริ่มจากเครื่องขุดมันตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ ใช้กับรถ 30 แรงถึง 50 แรงนะครับ การประกอบก็ง่ายนะครับ เนี่ยครับมี 3 จุด แล้วก็โครงสร้างนะครับ กระทู้เห็นไหมครับ เราทำออกมาแข็งแรงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คาน 3 ตัวครับ เหล็กตรงหนาครับร้อยเชื่อม ลูกค้าก็ดูได้ แล้วก็ อันนี้ครับสามารถเลื่อนได้ครับ ไม่ได้เชื่อมตายตัว ร่องมันร่องแคบกว้างนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ ตามร่อง นะครับ เราก็อีก ตัวนี้ครับเป็นใบ 22 นิ้วนะครับ สึกแล้วเราเผื่อไว้แล้วครับ มี 3 รูครับ ขยับลงขยับลงจนสึกหมดนะครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ดินร่วนดินเหนียวดินทรายตัวนี้ครับ สามารถปรับได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ตามสภาพดินนะครับ การขึ้นลงก็ง่ายนะครับ ไม่ยาก ตรงนี้ทำให้ปีกตัวนี้ปีกกันนี้นะครับ กั้นหัวมันออกมาเวลาขุดแล้วปุ๊บเนี่ย ออกแค่ข้างเดียวนะครับ ไม่ให้ไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ความแข็งแรงกระทู้นะครับ ดินเหนียวดินทรายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ รอยเชื่อม ทุกอย่างนะครับ พยายามทำดีที่สุดนะครับ ที่บริษัททำได้ตาม R&D นะครับแล้วก็ตาม feedback ของลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าที่เอาไปใช้กันอยู่นะครับ ก็พอใจสินค้านะครับ ผลงานออกมาสวยมากนะครับ ฝั่งเหนือฝั่งภาคกลางภาคอีสานนะครับ ลูกค้าก็ชอบนะครับ 2-3 ปีที่แล้วที่ไปงานขอนแก่นนะครับ ลูกค้าก็ ซื้อกันเยอะมากนะครับ แถวเขตอุบลรัตน์นะครับ ไม่ต่ำกว่า 40-50 เครื่องนะครับ ตอนนี้โควิดก็ไปงานไม่ได้นะครับ ก็ลูกค้าก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ อันนี้เครื่องขุดมันรถไถเล็ก รุ่นต่อไปนะครับ เป็นเครื่องขุดมันรถไถใหญ่ 60 แรงขึ้นไปถึง 100 120 แรงนะครับ คานตัวนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กกล่องนะครับ เป็นเหล็กฉากนะครับ ประกับ เหล็กฉากนะครับ แล้วก็หน้าแปลนเห็นไหมครับ จับน็อตเป็น 1 นิ้วนะครับน็อตเป็นใหญ่เลยครับ น้ำหนักอันนี้ 400 กิโลนะครับ ใช้กับรถ 60 แรงขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ ใบก็เป็นใบใหญ่นะครับ ใบ 24 นิ้ว โครงสร้างนะครับดูได้ครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ใบอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เหล็กอันนี้ก็หนาขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเล็กนะครับเพราะว่าต้อง พร้อมที่จะรับ แรงรถไถใหญ่นะครับรถ60แรงขึ้นไปนะครับ80แรง90แรง100แรงใช้ได้นะครับ ทุกตัวครับสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกได้นะครับสามารถปรับได้ถ้าเรามีดินเหนียวดินทรายหัวมันเล็กหัวมันใหญ่ สามารถรับได้หมดนะครับ แล้วก็สินค้าต่อไปนะครับ ผานยกร่องมันนะครับ มี2รุ่นนะครับของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ เราจะเริ่มจากรุ่นเล็กนะครับอันนี้ใช้กับรถเล็กๆนะครับรถ25แรง30แรงครับ40แรงนะครับ50แรงก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ใบ22นิ้ว บัวนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นใหม่ที่ออกมานะครับ มันจะเล็กกว่านะครับบัวนี้เล็กกว่าแต่ก็ ของบัวของบริษัทพรเจริญช่างคิดเลยนะครับใบ22นิ้วพร้อมล้อจักรก็พร้อมบังโซ่นะครับ แล้วก็มีกระท้ายครับพร้อมไม่ให้เวลาเรายกลงนะครับไม่ให้เป๋นะครับการยกลงมันจะตรงนะครับ ถังปุ๋ยรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดถังปุ๋ยเกียร์ปรับได้ ถังปุ๋ยออกมากออกน้อยปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปริมาณปุ๋ยต่อไร่นะครับสามารถปรับได้เราอยากให้ปุ๋ยลงมากลงน้อยก็ปรับที่ถังปุ๋ยได้เลยนะครับ ข้างบนก็เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแท้ อันนี้อยู่ด้านในนะครับ มันจุได้50กว่าโลนะครับ50ถึง80โลนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ รุ่นนะครับรุ่นนี้ที่รุ่นใหม่ล่าสุดบริษัทพรเจริญช่างคิดออกมานะครับคานตรงนี้นะครับ 1.50 มอันนี้คาน1.70 ม ใบครับ24นิ้วบัวนะครับบัวใหญ่ครับลูกปืนใหญ่ ครับพร้อมล้อจักรนะครับ พร้อมกระท้ายครับ ใบใหญ่ใบ24นิ้วถังปุ๋ย นะครับเกียร์ปรับได้ถังปุ๋ยรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับออกมากออกน้อยก็ปรับง่ายครับแค่หมุนตรงนี้ครับ ตั้งปริมาณปุ๋ยได้เลยว่าไร่ละเราอยากได้กี่กิโล5โล10โล20โล30โล สามารถตั้งที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิด ผานยกร่องมันตัวนี้นะครับ ใช้กับรถ 45 แรง 47 แรง รถกลางนะครับ 50 แรง คูโบต้า ยันมา 49 อิสกิ นะครับ 54 จอห์นเดีย 45 แรงนะครับ รถกลางนะครับ ราคาอันนี้เมตร70ใบ 24 นิ้ว นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ แต่ก่อนมีแต่ตัวนี้แล้วก็ตัวใหญ่ก็เป็นใหญ่ไปเลยนะครับรถไถใหญ่ 60 แรง 70 แรงเลยครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ออกมาสำหรับรถกลางๆนะครับเพราะรถกลางในตลาดตอนนี้มีกันเยอะนะครับ การยกลงตัวนี้ก็ขยับได้ครับถึงตอนนี้ตั้งไว้ที่ คานตอนนี้ของเรา 170 เซนนะครับ ความกว้างโล่งเนี่ย เราขยายได้มากกว่ารุ่นนี้รุ่นนี้แค่ 150 เซนนะครับอันนี้เพิ่มมาอีก 20 เซนนะครับ คุณภาพเหล็ก ออกแบบทุกอย่างนะครับเป็นมาตรฐานของบริษัทพรเจริญช่างคิดเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเวลาลูกค้าได้ใช้นะครับ เรื่องราคานะครับลูกค้าติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยนะครับ Facebook เครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิด พระพุทธบาทนะครับ โรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาท มาโรงงานไม่ยากครับอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจพระพุทธบาทหรือวัดพระพุทธบาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจอยากมาดูตัวจริงหรืออยากมาดู ที่โรงงานก็ยินดีนะครับมาดูที่โรงงานของเราได้ครับ มีโรงงานมีสินค้าหลากหลายนะครับ สำหรับรีวิวนี้วันนี้จบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ